ได้สู้ได้ค้อน นี่ขาหายนี่อยากมาอยู่น้ำเอามาเร็ว
อืม ครับ อ๋อพญาเต่าบ่ครับ
พญาเต่าเพิ่นบอกอยากมาอยู่น้ำมือเพิ่นงวดบอกงวดที่แล้วนะบอกตัวเดียวนั่นล่ะ
อืม
บอก14ตัวเดียวแขนหากบ่แขนคนซื้อก็เลย
ครับ
ผู้เล็กผู้ละน้อย
อ๋อ ครับ ก็คือเต่านี่ไปเอามาจากไสนี่ครับ
เรามาจากผู้บรรตูมพุ่นแล้วค่ะ
เอามาจากภูบ้านตุ่มบ่ครับ
เพราะว่าเพิ่นบอกผู้ขาเพิ่นอยากมาอยู่น้ำเพิ่นขอมาอยู่น้ำบัดนี้ผู้ขาก็เลย ไปเอาเพิ่นมาละมือนี่เพราะว่าไอ้งวดที่แล้วเพิ่นบอกตัวเดียวเนาะ
อืม
ก็ถ้าได้ก็สิไปเอาสนามก็เพิ่นบอกตัวเดียวตรงๆก็
ครับ
เลยไปเอาเพิ่นมาอยู่น้ำ
อ๋อ
นี่ก็ขาหาย
ตัวหนึ่งคือว่ามีเท่าไหร่ก็ครับมีสามขาบ่ครับ
มี <laughs> สามขา
เอา แปลกแท้คือแปลกแต่บ่แม่นเพิ่นสิ
เพิ่นหายเพิ่นหาย
ให้โชคอีกแล้วบ่ครับ
หายแล้วเพิ่นหายแล้ว
เต่า อืมนะครับเอาเต่านะครับเพิ่นอยากมาอยู่นำแม่ขี้นะครับตัวหนึ่งนะครับมีสามขานะครับ
จ้ะพิจารณาเอา
พิจารณาเอานะครับ
เพิ่นได้มันนี่เมื่อกี้แบบไม่ดีเอาอยู่วัดบ้าน
ตัวหนึ่งมีสี่ขานะครับ
อีกตัวนึงมีสาม
อีกตัวหนึ่งมีสามขานะครับ
นี่ นี่
ก็คือได้เอามาอยู่ที่วัด
ผู้ขาไปไหว้แล้วนี่ไปไหว้แล้วก็เอาเพิ่นมาไปบอกว่าจังซั่นผู้ขาจะกลับบ้านเพราะงวดที่แล้วเพิ่นบอกตัวเดียวเนาะเพิ่นบอก 14ตัวเดียว
อ๋อ ครับ ครับ
ผู้ขาก็บอกว่าถ้าถือก็จะไปเอามาถ้าบ่ถือผู้ขาก็บอกเอาผู้ขาวางสี่แล้วเนาะ
อ๋อ
วันนี้ผู้ขาถือผู้ขาก็เลยไปอัญเชิญเพิ่นมาอยู่
ไปอัญเชิญเพิ่นมาอยู่ป่ะครับ
จ้าอัญเชิญเพิ่นมาเอามาจากบ้านตูมไปละ
อ๋อมาจากปู่บ้านตูมนะครับ
จ้าไปขอเพิ่นมาเพราะว่าไอ้อัญเชิญเพิ่นขึ้นมาเพราะไปไหว้ไปยังเพิ่น
ครับอ๋อ
เขาเสียเงินให้เบิ่งเอาโยม
ครับ
ถึงบ่ละเขา เพิ่นสิมานั่นมันบ่
นี่นะครับก็เป็น
นี่ละก็ตามที่เห็นนี่ละ
เต่านะครับที่แม่ขี้ดมเพิ่นได้ นำมานะครับ แล้วไอ้งวดนี้มีนิมิตได้อหย่างไปเนาะครับ มีนิมิตเพิ่มเติมบ่ นี่นะครับเดี๋ยวแม่ขี้ดมเพิ่นจะ
ไอ้กับเพิ่นบอกเด้บ่แม่นมีขี้บอกเด้
อ๋ออันนี้เพิ่นบอกนะครับ
เพิ่นบอกนี่แหละเพิ่นบอกให้ไปเอานี่แหละนี่จากนี่เพิ่นมานี่ที่เห็นเพิ่นมานี่ที่พวกของเพิ่นนี่พญาปลาไหลนี่เพิ่นมาบอกเมื่อคืนนี่จากที่แม่นบ่แม่นผู้ขาก็
อ๋อ
แต่ว่าตัวนั้นเพิ่นบ่ให้ปล่อยเพิ่นนี่คือของเมื่อคืนที่ไปทำบุญนี่ล่ะ
อ๋อของแม่ขึ้นของมือขึ้นที่ไปทำบุญนะครับเนาะ
จ้ะ
อ๋อของมือขึ้นนะครับที่ได้ไปทำบุญนะครับ
นี่แหละที่แปลเพิ่นมานี่
อ๋อ
มีกี้นี่ไว้ก็เสียงผู้ที่ผู้ขา
ครับ
ผู้ขาจะพูดจะผู้ขาโม่อีก
อันนี้ก็เป็นเพิ่นมีนิมิตอยากมาอยู่นำนะครับ แต่ก็เลยได้ไปรับ
รับเอาเพิ่นมา
เอาเพิ่นมานะครับ ก็เลย ได้โชคได้ลาภมานำนะครับเนาะ
นี่แหละเพิ่นบอกคืองวดที่แล้วเพิ่นบอกไว้14 ตัวเดียวผู้ขาว่าผู้ขาซื้อซ้ำเจ้า
ครับ ได้โชคได้ลาภมานะครับ ก็คือ นะครับ นี่นะครับเป็นโชคนะครับ ที่มากับเต่านะครับ เต่าสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งมีสามขานะครับ อีกตัวหนึ่งมีสี่ขานะครับ
เขียนเลยเขียนเลยเขียนตัวใหญ่ๆเลยเขียนตัวใหญ่เลยตัวนั้นละตัวเจ้าเจ้าเอาเนี่ย
นะครับ เต่าสองตัวนะครับ
บ่ต้องเอาสองเอาแค่นั้นก็พอ นั่นล่ะเพิ่นบอกเท่านั้นล่ะ
นี่นะครับก็เป็นตัวเลขนะครับของเต่านะครับ เลข
ได้ทำบุญทำทานนำกัน
เพื่อที่จะได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันนะครับ309นะครับกับ34นะครับ309กับ34นะครับ เพื่อที่ จะได้โชคได้ลาภนำกันนะครับ เพื่อที่จะได้โชคได้ลาภนำกันนะครับนำแมซี่เพิ่นนะครับ
อย่าบอกว่าบอก
นี่นะครับ
น้ำเจ้าหมูของเราเจ้าก็ได้กล้วยกับยายเลย
ก็คือ